แต่ว่าเป็นสไลม์อะทุกคนดูดิ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาพาทุกคนทำสไลม์น้ำใสจาก Baking Soda ค่ะ จะทำได้หรือไม่นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะเราจะผสมผง Baking Soda ลงไปก่อนนะคะ ใส่ไปประมาณสักสามช้อนค่ะ เราจะใส่น้ำไปประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ วาย เป็นแบบนี้เลยอันคนเขาให้เข้ากันค่ะ พอให้น้ำ Baking Soda ใสแล้วก็ไปทำขั้นตอนอื่นกันรอเลยมาค่ะขั้นตอนนี้เราก็จะใส่น้ำใสลงไปนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ก็จะใส่สีเขียวลงไปนะ คนสีกับกาวให้เข้ากันเลยอู้มันจะไม่ใสแล้วไหมพี่พา สีชัดซะขนาดนี้ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำลงไปอีกห้าช้อนโต๊ะค่ะ นี่ Baking Soda ใสแล้วนี่ใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เอา Baking Soda ใส่ syringe แล้วค่อยๆฉีดนะคะฉีดลงไปสิบมิลลิลิตรก่อนค่ะแล้วก็คนไปด้วยเป็นไหมคะทุกคน วายไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่พา นี่นะคะถ้าเป็นกาวใสน้ำแล้วก็ Baking Soda ผสมน้ำอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เป็นสไลม์ได้ค่ะ
Okay.
ขั้นตอนต่อไปที่จะทำให้เป็นสไลม์นั่นก็คือใส่น้ำยาล้างห่อรีนิวเท่านั้นนะตอนที่เราใส่แล้วก็คนเหมือนกันค่ะแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วจะเป็นเหรอพี่พา นั่นนะสิคะดูความนะดูความเขาจะขึ้นมานะคะทุกคนดูว้าว เฮ้ยทำแล้วเป็นจริงเหรอเนี่ยดูความยืดนั้นเราก็จะทำสลับไปเรื่อยๆนะคะสลับกับใส่น้ำ Baking Soda แล้วก็สลับกับการใส่ น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนที่เราพอใจค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราลองเอามือจับดูนะดูไม่ติดมือเลยเป็นยังไงบ้างคะกับการทดลองวันนี้ Baking Soda อย่างเดียวทำสไลม์ได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกต้องแล้วค่ะเพราะฉะนั้นต้องใส่น้ำยาล้างตาลงไปด้วยนะคะ
Okay.
นี่ทำให้เป็นสไลม์เนื้อเยลลี่แบบนี้เลยทุกคน ดูดูความเนื้อเยลลี่ซะก่อนอู้ยืดมาก ยืดอลังการมากนะคะแล้วก็จับตัวเป็นก้อนซะแต่โดยดีเลยค่ะทุกคนเขาจะมีความหยุ่นหยุ่นนะหยุ่นหยุ่นนะดึงดึงเหมือนเจลลี่เลยนะคะ เหมือนไหมทุกคน นี่เป็นเนื้อเยลลี่เยลลี่นะคะดึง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 เห็นเปล่าสำเร็จแล้ว ขอบคุณน้องนะคะที่ถามคำถามแล้วอยากรู้ว่าทำแล้วเป็นหรือเปล่านะคะ เรามาลองทำให้ดูป้าพามาลองทำให้ดูแล้วนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามให้ดีนะถ้าอย่างนี้คลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอน คลิปหน้าเจอกันกับยำสลาม ไปดูกันเลย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ